นี่ครับ ตอนนี้ครับ ผมอยู่กับนักแสดงชื่อดังครับฮอลลีวูด พี่อาร์ตครับฉายาอะไรครับ
อาร์ตกาแฟแมน
อาร์ตกาแฟแมนเอ้าพี่เปลี่ยนแล้วไหมเหรอ
เพราะผมเปลี่ยนแล้ว
อาร์ตลำนาลายป่ะพี่
เปลี่ยนเป็นอาร์ตกาแฟแมน
<laughs> สรุปเปลี่ยนกลับเหรอ
เปลี่ยนเอาผมอยู่แล้ว
อ้าว
มีสองชื่อ
สรุปลำนาลายหรือกาแฟแมนพี่
กาแฟแมน
ทำไมต้องกาแฟแมนพี่
เพราะผมชอบกินกาแฟ
ฮะ
เพราะผมชอบกินกาแฟ
อ่ะ แล้วนี่ได้กินอยู่เนี่ย
ไม่ใช่ชาอันนี้ชา กาแฟกินแล้ว
นี่พี่อาร์ตสุดยอดเลยไปเล่นหนังฮอลลีวูดมาแล้ว ล่าสุดหมอยาใช่ไหม
หมอยา
หมอยา
หรือหมอเอก หมอยา ภาคสองหมอยา
ไปแบบนวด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  ให้มาริโอนวดเข้ากับมาริโอมาแล้ว
อะไรคุณไปดูภาพแล้วกันเดี๋ยวเขาไม่เชื่อคุณเอาภาพมาขึ้นได้
ฮะ เออสุดยอด <laughs> โพสแมนก็ไปเล่นมาแล้ว นี่กรุงศรีอยุธยา
ตอนนี้เล่นกว่าละ300 เรื่องครับผม
ผลงานที่ผ่านมานี่ถึง500
ครับ
เรื่องอย่างนี้
น่าจะอีก 2-3 อันถึงครับผม
อยู่ในวงการมากี่ปีแล้วพี่
20 กว่าปี
20 กว่าปี
นี่เพื่อนผมกบปลาครับนี่
20 กว่าปีเรื่องแรกจำได้พี่เล่นเรื่องอะไรเรื่องแรก
เรื่องแรกโอ้นานมากจำไม่ได้
แต่ผมมันมีเรื่องของพี่อันเรื่องแรกเพียบเลยว่าต้องส่งให้ดู เล่นตั้งแต่หนังแผ่นน่ะ เล่นในหนังแผ่นนะครับ
แล้ว อะไรของคุณกบนะ อันนี้ผมกบปลาครับลูกน้องผม
ไหนพี่กบนี่ครับช่างแอร์ในตำนานครับใช่ไหมเลิฟอลูมิไลท์
โอ้ครับ
เมื่อไหร่จะเสร็จคะหันนี้ รอกันนานแล้วนะเนี่ย
เฮ้ย
เดี๋ยวจะกินช่างเอกทางไปก่อน เดี๋ยวก็เล็กเกินไป หันกล้องนู่นนี่คือ
นี่ครับ
ลูกกาแฟแมน โอ้เดี๋ยว
เอางี้ดีกว่าผลงานล่าสุดตอนนี้ดีกว่าช่องสาม
ช่องสามไม่มีครับผม
เอ้าก็มาริโอไง
อ๋อช่องสามอันนั้นผ่านไปแล้วครับ
ก็ Netflix ตอนนี้
Netflix ก็เล่นอยู่
โมโนสัตว์เสือ
แต่เสือเล่นฉับฉวยเฉยเฉยเฉย
แล้วมีอะไรช่องวันเล่นในพี่ช่องวัน
ช่องวันตอนนี้ยังครับตอนนี้ทำ
ไม่มี
กำกับคิวบูเดียวครับ
GMM
จีมตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่เปิดเผยไม่ได้ครับผม
ฮะเปิดเผยไม่ได้ด้วย
ใช่ครับไม่ได้กำลังทำ
แล้วหนังฮอลลีวูดอะพี่
ฮอลลีวูดมันไม่ได้ครับความลับอยู่
สรุปฮอลลีวูดนะไม่ใช่บอลลีวูดนะ
ฮอลลีวูด
ฮอลลีวูดตอนนี้เขาได้มีทอลลีวูดแล้วนะพี่รู้ไหม
โอ้ ไม่รู้จัก
ทอลลีวูด นี่ติดตามชมได้นะครับแต่ผมรู้จักพี่แอดไอยพี่อาร์ตในเวอร์ชันแรกเลยคืออะไรนะพี่ไอที่แบบโฆษณาที่คนรู้จักพี่ทั้งประเทศเลย
ดำน้ำดูปะการังพี่แอดกิจกรรมเยอะเมืองไทยประกันชีวิต
ติดตามได้นี่พี่อาร์ต มือฉมังเลยมือฉมังเลย
พี่แอด พี่จะไปไหนเนี่ย
อ๋อ ว่าจะไปเรียนแต่งหน้า นั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดิจิทัลไนไลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้ที่ตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูกายกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นแล้วก็ร้องเพลง ไปก่อนนะ